เอานี่ไหมล่ะ เฮ้ยยิงขวดโค้กเหรอเอาไปตั้งเลยเร็วเร็วเร็วเธอไปตั้งไว้ใกล้กระจกเกินไปแล้วนะมันจะไม่อันตรายหรอนะไม่เป็นไรหรอกยิงไปเถอะ เฮ้ยกระจกแตกอ่ะ
เฮ้ยนี่พวกเธอทำอะไรเนี่ย
เนอะหนูขอโทษค่ะหนูแค่ยิงหนังสติ๊กเล่นค่ะ
นี่พวกเธอเอาหนังสติ๊กมาเล่นในโรงเรียนอย่างนั้นเหรอรู้ไหมว่าเล่นหนังสติ๊กในโรงเรียนมันอันตราย
แม่วันนี้เราเล่นอะไรดีหรอเฮ้ยพอดีเลยเช่าหนังสติ๊กมาโรงเรียนน่ะแต่เธอไม่กลัวครูยึดหรอ เฮ้ยไม่กลัวหรอกครูจะมายึดอะไร เออสวัสดีค่ะครูสวัสดีค่ะครู
เอ๊ะอะไรอยู่ข้างหลังน่ะเอามาให้ครูดูหน่อยสิ
นี่ค่ะครู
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 <laughs> น่ารักมากเลยค่ะ ครูไปล่ะ
หาลูกแล้วหาลูกช่วยกัน ให้ฉันยิงด้วยสิอ่าได้ได้ได้อ่าเอาลูกไปเอาลูกไป ว้าวเฮ้ยตาฉันบ้างตาฉันบ้าง เย้ ฮ่ายิงเป็นละเราจะหาอะไรยิงดีเอานี่ไหมล่ะเฮ้ยยิงขวดโค้กเหรอเอาไปตั้งเลยเร็วเร็วเร็ว เธอไปตั้งไว้ใกล้กระจกเกินไปแล้วนะมันจะไม่อันตรายหรอนะไม่เป็นไรหรอกยิงไปเถอะ เฮ้ยกระจกแตกอ่ะ
เฮ้ยนี่พวกเธอทำอะไรเนี่ย
เนอะหนูขอโทษค่ะหนูแค่ยิงหนังสติ๊กเล่นค่ะ
นี่พวกเธอเอาหนังสติ๊กมาเล่นในโรงเรียนอย่างนั้นเหรอรู้ไหมว่าเล่นหนังสติ๊กในโรงเรียนมันอันตรายแล้วถ้าเผื่อไปโดนหัวเพื่อนโดนหัวคนอื่นๆเนี่ยเห็นไหมกระจกแตกแล้วใครจะรับผิดชอบ
เออหนูขอโทษค่ะเดี๋ยวหนูจะให้พ่อหนูมาเคลียร์นะคะ
สวัสดีครับคุณครู วันนี้มีเรื่องอะไรเหรอครับคุณครู อืม พอว่าแล้วหนังสติ๊กพอเสียไปใส่ พอว่าเสียไปยิ่งกับปอม
เออคุณพ่อคะพอดีน้องเปรี้ยวเอาหนังสติ๊กไปยิงห้องธุรการแตกค่ะ
อีหลาเอาหนังสติ๊กไปยิงกระจกเพิ่นอีหลีบ่
แม่นจ้ะพ่อหนูเอาหนังสติ๊กไปยิงกระจกเพิ่นแตกเบิดเลย
พ่อบอกหลายเทื่อแล้ว ว่าอย่าเอาของอยู่บ้านมาเล่นอยู่โรงเรียนเห็นบ่นี่กระจกแตกพ่อสิได้เสียเงินได้บัดนี้ผมต้องขอโทษคุณครูด้วยนะครับ ที่ ลูกผมเอาหนังสติ๊กมายิงที่โรงเรียน หูบ่นี่หนีพ่อบักหลายหนึ่งต้องมาเสียค่าใช้จ่ายให้โรงเรียนอีก
เออคุณพ่อต้องชดใช้ค่าเสียหายเป็นจำนวนหนึ่งหมื่นกว่าบาทนะคะ เออฉันก็ยังไม่แน่ใจว่ามันเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ คุณพ่อต้องตักเตือนน้องเปรี้ยวหน่อยนะคะ ไม่อย่างนั้นน้องเปรี้ยวอาจจะทำลายทรัพย์สินโรงเรียนมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ
ครับผมผมขอโทษหลายๆครับครูไหวคู่ไหมลูก
หนูหนูขอโทษค่ะครู
งั้นดิฉันขอตัวก่อนนะคะคุณพ่อ น้องเปรี้ยวคุยกับคุณพ่อเอานะลูก
พ่อบอกหลายครั้งแล้วไม่ใช่เหรอเปรี้ยว ว่าถ้าเราไปอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะอยู่บ้าน อยู่โรงเรียนหรือข้างนอก เราต้องทำให้คนอื่นรักเรา หรือไม่ก็อย่าทำให้คนอื่นต้องเกลียดเรานะเปรี้ยว เห็นไหมเนี่ย โรงเรียนถึงกับกระจกแตกเลยนะ นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นเลยนะเปรี้ยว ถ้าหนูไม่สร้างประโยชน์ ก็อย่าสร้างปัญหาเข้าใจไหม ต่อไปนี้ หนูก็อย่าทำแบบนี้อีกนะเปรี้ยว
ค่ะพ่อ
พ่อจะถือว่านี่เป็นบทเรียนนะ ห้ามให้มันเกิดขึ้นอีกเป็นครั้งที่สองนะเปรี้ยว
ค่ะ
ต่อไปนี้อย่าทำแบบนี้อีกนะเปรี้ยว
หนูขอโทษค่ะพ่อ ต่อจากนี้หนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว